มาครับพี่น้อง
บอกราคามันนะ
ราคามันจักบาทก็ครับ พ่อผู้ใหญ่
บาท 20
บาท 20 โอ้ ขึ้นให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่า
ได้
นี่ครับ หัวมันเพิ่น
ได้
กู้ยามมื้อแลงนะครับเนาะ มันจัง
ราคาเซา มาออกกำลังกาย โอ้โห ขูดออก เสียกาดแก้วก็ไปอยู่ก็ขูดไป
นี่ครับ หัวมัน ใส่เบิ่งดู
หนักกว่าค่าแรง หนักกว่าค่าแรงเราก็รถขูด ว่าเอิ้นมาดึงไฟ
เอาดึงง่ายๆ ตัวนี้แหม นี่หน่อย
นี่ก็โต 3,000 พุ่น
นี่ครับ
เจ้าว่าราคายามไหน ราคายามมันมันขึ้น 3 บาท
ดึงง่ายเด้ เอ้ย ดึงยากเด้
เอามันดึงง่าย
นั่นแหละ
เบิดตัว กู้ เจ้ากู้ให้ค่าเช่าก็เจ้า
ส่วน
ก็ได้สิบืนต่อ
ดึงบ่ขึ้นนี่เลย
บืนต่อแก้ตัวจัก 2,000
นี่ครับพี่น้อง
ตัว ปีนี้บ่ได้ ปีนี้บ่ได้ เป็นไง
นี่ไปเบิ่งใกล้ๆ ไปเบิ่งใกล้ๆ
ถอยตัวเนาะ ถ้ามันทำนี่แล้วไปได้
โอ้ นั่นอยู่นี่ โอ้ โอ้
ว่าโยก โอ้ โยกไปโยกมาทางข้างไหม ดึงเลย
โอ้ นี่ แสดงว่า ของแท้
โยกทางข้าง โยกทางข้าง บิดทางข้าง
โอ้
เจ๊เอาดิ หัวมันยาวสิ
บ่คือสอนหนังสือเด้ บ่คือสอนหนังสือเด้
โอ้ แต่ละอันมันขาด ไม่เสียดายเลย โอ้ บักใหญ่อยู่นี่เพีย
เน่าอะ
เน่ามันฮ้อนเนี่ย มันฮ้อน มันฮ้อนแล้วมันอยู่สูง มันฮ้อน ก็ต้องบด ไอ้ปีนั้นเหลือแต่เหลือเงาละ หัวต้องหัวเนาะ
เอามานี่ เงานี่
ใช่หามันเงาใหญ่นะ เอาเงาน้อยใส่ไรกันก็
เงานี่แล้วเบิ่งเด้อ เอา ได้แท้นี่ ดึงขึ้นเพราะแค่นั้น โอ้ย มึง เงานี่ ป้า โอ้ ลั่นแล้ว ลั่นแล้ว โอ้ นี่ รุ่นนี้นี่ แม่นบ่ครับ นี่ นี่ คันได้รุ่นนี้นี่ ต้องห่วงเลยนี่ เอาอีกเอาอีก นี่พี่น้อง
มาไม่เอา เก็บน้ำนะ
โอ้
ด้วย
โอ้ย
ก็ด้วย แล้วมีก็ไทยมา
เอา ได้หลายตันอยู่นี่ อันนี้บ่ติงเลยนี่ ป๊าดแสดงว่าหัวใหญ่เด้
ทุกโอยไก่กับหัวใหญ่หั่นนะ นั่นเกษตรศาสตร์หัวดีกูเนาะ
โอ้ บ่ติงมาดูเอา
อ่า
หัวหน้าเซียนเอา
โชว์กันนะโชว์ใส่คลิปด้วยกัน
เอาเอา เอา <laughs> บ่ติงบ่ติงครับ เปิด เอา เอา เอาโอ้เราสุดยอดอีหลีอะ ปาดซ้ำตอกหลักไว้ล่ะ
หัวมันสักลง
ปลูกนอนไรไก่มันเกี่ยวกระเด็ดถูกตับ
นี่ครับของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ ถ้ารุ่นนี้เนาะ โอ้เมื่อยย้อนอยู่ ได้เหงื่อพร้อม นี่ครับ ของพ่อแยดห้องก็ปลูกครับ
ก็ปลูกเอาไว้หั่น
ครับเรากำลังปลูก
ปลูกก็เปียดีกว่านี่มันปลูกหลาพด
นี่ครับ
นี่มันหลาพดมันก็เลยบ่
ของแท้ของแท้ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ